สุนีย์ลาบก้อย ณ บ้านดงมะแขวน เสียงเขียงไม้กระทบขมเมโดยมีเนื้อแดงเป็นแกนกลาง ลดความแรงระงมก้องมาจากครัวไฟของร้าน สุนีย์ลาบก้อย ร้านลาบอันอร่อยที่สุดในหมู่บ้าน เนื่องจากมีอยู่ร้านเดียว เหล่าคอสุราทั้งหนุ่มแก่แห่แหนกันจนมานั่งแน่นจนเต็มร้านหาได้รสชาติอันโอชาเผ็ดถึงใจเพียงอย่างเดียวแม่ค้าเองก็เด็ดดวงชะย่อย ยามตำยามสับหน้าอกหน้าใจที่สามารถแลเห็นได้กว่าครึ่งเตาผ่านเสื้อกล้ามตัวบางคอกว้างเว้าเหลือก ยังช่วยให้โต๊ะไม้เก่าๆขนาดเก้าอี้สี่ตัวเกือบสิบชุดไม่เคยว่าง ร้านสุนีย์ลาบก้อยนี้ตั้งชื่อตามเจ้าของร้าน คือนางสาวสุนีหญิงไม้ผัวตายด้วยเหตุที่ว่า เสาหลักที่อุตส่าห์ฝากชีวิตกะว่าจะแก่ตายไปด้วยกันดันลาโลกขาวอกหลังจากแต่งงานกันได้เพียงเดือนเศษ สุนีสาวสวยจึงกลายเป็นโสดและยังเรียกได้ว่าสดสด จากที่ไม่ต้องทำอะไรวันๆอยู่แต่บ้านจำต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบเต้ากระเพื่อมขายลาบ แล้วบรรดาลูกค้าหน้าหม้อทั้งหลายก็หัวสั่นหัวคอนตามจังหวะกระเพื่อมของปทุมฐานคู่นั้น แม้นางจะสวย โสดเพียงชายตาเอ่ยปากยิ้มหวานขี้ขลาดหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่จะยกขันหมากมาสู่ขอแต่นางกลับครองความโสดมากกว่าห้าหกปี ด้วยใจที่รักมั่นต่อผัวที่ตายไปไม่เปลี่ยนแปลง นางปฏิเสธกับตนต่อหน้ารูปถ่ายขาวดำของผัวว่า ชาตินี้จนตายจะไม่มีผัวใหม่เด็ดขาด วาจาเรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ทำให้ชายใดก็มิอาจครอบครองเป็นเจ้าของทั้งกายและใจของแม่ค้าลาบสาวสวยวัยสามสิบต้นๆนางนี้ได้ ร้านสุนีย์ลาบก้อยดำเนินกิจการไปได้ด้วยดี ทว่าจู่ๆวันหนึ่งหน้าร้านก็ปิดเงียบเจ้าของร้านหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ทั้งที่บ้านที่ร้าน และที่ไหนๆต่างก็ไม่มีใครพบเห็นตัวนางเลยแม้แต่คนเดียว จากวันเป็นอาทิตย์แล้วเริ่มเป็นเดือน สุนีหายหน้าไปจากหมู่บ้าน หลายคนเริ่มสอปากซุบซิบนินทาว่า นางเก็บเงินได้มากพอจนลาจากบ้านนอกเข้ากรุงไปหางานอย่างอื่นที่เหมาะกับหน้าตาและรูปร่างทำงานที่สบายได้เงินง่ายและไม่ต้องอยู่กับคาวเลือดเครื่องลาบทุกวี่ทุกวัน บางคนว่านางอาจไปกับเสี่ยใหญ่รายไหนรายหนึ่ง เขาคงมอบทรัพย์สินมหาศาลให้เป็นสินสอดและมอบคำมั่นว่าจะดูแลนางไปจนกว่าถึงเวลาสิ้นอายุไข และหลักประกันในคำมั่นที่ว่าก็คงมาจากร่างกายที่แก่ชราเกินกว่าจะทำให้ร่างกายของนางบอบช้ำมากนัก และนั่นก็หมายความว่า เศรษฐีผู้นั้นคงอยู่ดูโลกอันสดใสได้อีกไม่นาน ต่างคนต่างพูดกันไปต่างๆนานาหากแต่มูลความจริงกลับไม่มี ต่างว่าเป็นแบบที่ใครๆสงสัยจริงเหตุใดข้าวของเครื่องใช้จึงไม่เก็บไว้ให้เป็นระเบียบ เนื้อในตู้และเครื่องปรุงราวกับว่า ก่อนหายตัวไปนางเตรียมไว้สำหรับเปิดร้านเช่นทุกวัน หากตัดสินใจจะจากไปแต่โดยดีเหตุใดของพวกนี้จึงค้านกับข้อสงสัยแบบนั้น มันบ่งบอกแบบไกลๆว่า สุนีหายตัวไปแบบกระทันหันหายไปอย่างลึกลับและหายไปโดยปลายทางไม่ใช่สถานที่อันดี กระทั่งวันหนึ่งมีข่าวลือที่แปลกว่าการที่สุนีหายตัวไปซ้ำยังหอบเอาความสะพรึงมาด้วย สุนีสาวโสดหุ่นนางฟ้าที่หายไปกลับมายังหมู่บ้านแต่ในสภาพของวิญญาณเฮี้ยน เหตุการณ์แรก มีคนมองเห็นร้านลาบของนางเปิดไฟสว่างในช่วงปลายยามสอง และแน่นอนคิดถึงรสชาติและภาพความสดใสของแม่ค้ามานาน เมื่อเห็นว่าร้านเปิดก็รีเข้าไปหาโดยไวเท่าที่แข้งขาที่ปัดเป๋ไปมาจากฤทธิ์สุราจะเอื้ออำนวย น้องสุนี น้องสุนีจ๋า ขอลาบสักจานเน้นตับเยอะๆ ตับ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  ได้จ้ะพี่ รอสักประเดี๋ยวนะจ๊ะ เหือ เสียงน้องนี่เป็นอะไรไปจ๊ะไงมันเย็นจะเยือกแบบนี้ล่ะ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า มามะเห็นแบบนี้พี่เองก็เคยรักษาคนไข้มาก่อน มามาเดี๋ยวพี่ตรวจให้ ชายขี้เมากล่าวเสียงอ่อแอ งั้นหรือจ๊ะ สุนีตอบเสียงเย็นยานคางดังเดิมก่อนหันมา ถ้างั้น รบกวนพี่ตรวจให้ฉันหน่อย ไม่รู้เป็นอะไร อยู่ดีๆก็มีรูเท่ากำปั้นเลือดไหลไม่หยุดเลย อ๋อ แล้วก็พอดีตับหมูมันน้อย พี่ช่วยหยิบมีดตรงนั้นเฉือนตับฉันให้ทีเซ ฉันจะเอาเพิ่มให้ พิเศษไม่คิดตังค์ พร้อมกันนั้นก็ควักตับของตนออกมายื่นให้ เท่านั้นเองขี้เหล้าเคราะห์ร้ายมีอันจอดับไปในบันดลตื่นขึ้นมาก็ยังพบตนเองนอนหมดสภาพอยู่เพิงร้างอันเคยเป็นลานลาบนึกขึ้นได้ก็สับสุดฝีตีนโหวกเหวกเข้าหมู่บ้านจนคนพากันมามุงดู แน่ละเจอแบบนั้นใครเล่าจะไปยอมเก็บงำไว้ ชายผู้นั้นเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังชนิดไม่ติดขัดและปิดบัง และที่แน่กว่าแช่แป้งคือไม่มีใครหรอกที่จะเชื่อ เหตุการณ์ต่อมาที่เริ่มตอกย้ำว่าสุนีเป็นผีไปแล้วราวกับตะปูที่ตอกย้ำลงบนฝาโลง คือมีชาวบ้านที่ไปนอนเฝ้านาผู้หนึ่งมองเห็นแสงตะเกียงวอมแวมพร้อมตะโกนแว่วมาตามลม ซึ่งฟังดูแล้วได้ยินไม่ชัดเจนไม่เข้าใจอยู่ดี กระทั่งแสงไฟจากตะเกียงแล้วพูดถือใกล้เข้ามาจนได้ยินชัดถนัดหู ลาบก้อยไหมจ๊ะ ลาบก้อยอร่อยอร่อยจ้า จากร้านสุนีลาบก้อยเจ้าเก่าเจ้าเดิม เฮ้อ สุนีลาบก้อย แม่หนูมันกลับมาเปิดร้านแล้วเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วไอ้บริการเดินเร่ขายแบบนี้มีด้วยเหรอ เออแม่หนูเอ้ยมามาเอาลาบมาให้สักถุงซิ ชาวบ้านเฝ้าหนาวร้องเรียกแสงไฟแล้วพูดถือชะงักนิดหน่อยก่อนค่อยๆเดินเข้ามาหา เท่านั้นเองชาวบ้านผู้นั้นถึงกับผงาดตกห่าง เนื่องด้วยผู้ถือตะเกียงและค้อนกระด้งหน้าหลังซึ่งเต็มไปด้วยอุปกรณ์หากินคือสุนี แต่สภาพศพคือผีไม่ใช่คน ตั้งแต่ช่วงหน้าอกลงมาเสื้อผ้าชุ่มโชกไปด้วยเลือดสดๆไส้ทะลักปอดตับปิ้นออกมาอยู่ด้านนอกคนที่ไหนจะเดินได้สบายๆทั้งที่ร่างกายมีสภาพแบบนี้ และอีกหลายเหตุการณ์ต่อมาและต่อๆมาซึ่งถี่ขึ้นเรื่อยๆมีคนพบเห็นสุนีเดินลากพวงไส้ที่ห้อยย้อยเรี่ยผืนร้องไห้ไปตามถนนหนทางอันสลัวรางมีเพียงแสงจันทร์ส่อง มีคนเห็นสุนีเดินไปมาอยู่ในบ้านของนาง พอหยุดยืนจ้องนางก็พุ่งออกมาทางหน้าต่างราวกับเฉินหลงจากนั้นก็วิ่งเข้าใส่ มีคนเห็นสุนีเดินเร่ขายตับไตไส้หมามไปตามบ้านต่างๆจนลูกเด็กเล็กแดงพากันร้องไห้ระงมลัน เมื่อเป็นเช่นนี้ประเด็นที่ว่าสุนีหายไปไหนจึงถูกเปลี่ยน มันเบนเข็มไปยังประเด็นใหม่ที่ว่าสุนียังมีชีวิตอยู่ไหม บ่ายวันหนึ่งณบ้านป่ากวย มันตายไปแล้ว ศพถูกฝังอยู่ในหมู่บ้านพวกเองนั่นละ ตายอย่างทรมานมันเลยแค้นและไอ้คนฆ่าก็ยังอยู่ แต่ก็คงอีกไม่นานเท่านั้น อีกไม่นานความจริงจะปรากฏ แล้วทีนี้พวกเราจะทำยังไงล่ะเจ้าขาเจ้าพ่อพวกเราต้องทนให้สุนีมันหลอกหลอนอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน ไม่นานหรอก ไอ้คนฆ่ามันสะกดอีสาวนั่นไว้ แต่ความสวยทำให้สะกดมันคลาย ตอนนี้ผีอีสาวนั่นกำลังตามตัวมันอยู่ ของดีช่วยบังตามันได้แต่ไม่นาน คนดีพระไม่มีคุ้มครองอยู่แล้ว ครั้นแล้วชายชราหนวดขาวก็ตาเหลือกคอพับหลับลงทั้งที่นั่งชันเข่าอยู่แบบนั้น ครู่ต่อมาชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆตะโกนลั่น เจ้าพ่อป๊อกออกแล้ว นั่นเองการสนทนาหาข้อเท็จจริงด้วยพิธีกรรมทางไสยศาสตร์จึงสิ้นสุดลง ชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันกับสาวสุนีกราบชายชราที่ยังหมดสติแล้วพากันกลับ พร้อมเสียงพึมพำจับใจความได้คร่าวๆว่า ใครกันที่ทำกับสาวขายลาบนิสัยดีแบบนั้น ขณะเดียวกันณเถียงนาน้อยของนายถนอม วงสุราที่เริ่มเริ่มตั้งแต่ตะวันโผล่ให้เห็นได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงจนถึงเวลานี้เลยเที่ยงมาพักใหญ่ นี่โว้ย ตะกรุดหน้าผากเสือของอาจารย์ป๊อก กว่าจะได้มากูต้องแย่งกับคนอื่นแทบตาย สรรพคุณล้นเหลือ จะเสือจะผีหรือหมีควายก็ทำอะไรไม่ได้ คมมีดกระสุนไม่ระคายผิวกูลองมาแล้ว ไอ้ขอมว่า เหือ มึงโม้หรือเปล่าวะ ไอ้ถนอมมึงกำลังดูหมิ่นกูกับอาจารย์กูนะโว้ย ของแท้ลองได้ จัดให้ ด้วยความเมานายถนอมลุกพรวดขึ้นดึงลูกโม่จุดสามแปดออกมาจากหลังเอวก่อนจ่อยิงใส่กลางหน้าผากนายขอมอย่างจัง เสียงปืนลั่นเปรียงพร้อมกับที่นายขอมหงายหลังเพื่อนๆที่นั่งล้อมวงอยู่ด้วยกันผวาเฮือก แต่ยิ่งผวาหนักเมื่อนายขอมกลับลุกขึ้นมาสะบัดศีรษะไปมาด้วยอาการมึนงงแกงหน้าผากมีปื้นแดงเห็นได้ชัด อานุภาพคงกระพันของตะกรุดหน้าผากเสือช่างเหลือรับประทานยิ่งหนัก นายถนอมมองปืนตัวเองก่อนมองหน้าด้วยการตะลึง แล้วก็ความเมาอีกนั่นหล่ะเขาจึงทำในสิ่งที่เพื่อนไม่ควรทำต่อกัน เขาอาศัยความมึนงงกระชากตะกรุดเส้นนั้นออกมาจากคอของนายขอมเท่านั้นเองเจ้าตัวถึงกับร้องลั่น เฮ้ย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 อย่าเอาไปมันช่วยกันไม่ให้อิสุนีเห็นกู อย่า ชิบชิบหาย แล้วจู่ๆสถานการณ์ก็เปลี่ยนนายขอมขเถิบตัวถอยห่างออกจากจุดนั้นโบกมือโบกไม้ราวกับกำลังไล่อะไรบางอย่างด้วยความกลัว ปากก็พร่ำว่ากลัวแล้วผิดไปแล้วและสำรอกเอาความจริงอันน่าเศร้าออกมาจนหมดเปลือก คืนก่อนที่สุนีจะหายตัวไป นายขอมเดินเมากลับจากบ้านงานต่างหมู่บ้าน ด้วยว่าเห็นยังมีแสงไฟเหล้าในมือก็ยังเหลือจึงแวะเข้าไปทว่าสาวสุนีบอกด้วยรอยยิ้มตามปกติว่าร้านปิดแล้วของหมดแล้ว นายขอมเมาจัดพร่ำแต่ไม่เชื่ออยู่คำเดียวบังคับจะกินลาบให้ได้ ฝ่ายสาวสุนีเองก็จนปัญญาเพราะของหมดแล้วจริงๆทั้งเนื้อทั้งเครื่องในพยายามอธิบายอย่างไรคนเมาที่ไหนจะเข้าใจได้เล่า มึงเห็นนี่ไหมอิสุนี นี่อีโป๊กก็บอกเก่งของกู อย่าให้กูต้องใช้มันขู่เพื่อให้มึงทำลาบ เปรียง ด้วยฤทธิ์สุราของนายขอมซึ่งกำลังจ่อปากกระบอกปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ไปหาสาวสุนี เกิดเง่าจัดยังเหนียวไม่ทันปืนลั่นท้องไส้สาวสุนีแหกกระจุย นางดิ้นทุรนทุรายอยู่พักใหญ่กว่าจะขาดใจตาย นายขอมสั่งเมาเป็นปิดทิ้งแล้วเอาร่างไร้วิญญาณของสาวสุนีไปฝังไว้ที่ป่ารกหลังลานก่อนใช้วิชาสะกดงูงูปลาปลาที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ปอกกักขังวิญญาณของนางเอาไว้ เหตุการณ์ผ่านไปโดยไม่มีใครรู้กระทั่งวันหนึ่งที่นายขอมไปตรวจดูหลุมฝังและสะกดแล้วพบว่ามันถูกทำลายไม่รู้มาที่ไหนตามกลิ่นเน่ามาเจอแล้วคุยเอาซากศพขึ้นมากิน และนั่นเองก็เป็นช่วงที่ผีสาวสุนีเริ่มออกอาละวาด เมื่อความจริงปรากฏเช่นนี้นายขอมจะเข้าไปรับกรรมในคุก และผีสาวสุนีเองก็หยุดอาละวาดไปเลยเช่นกัน หยุดอาละวาดในหมู่บ้านแต่นั่งจ้องหน้านายขอมทุกที่ทุกเวลาจนนายขอมร้องลั่นล่ำให้คร่ำครวญ อยากบ้าก็บ้าไม่ได้ต้องทนมองผีสาวสุนียื่นตับไตไส้หมามยิ้มให้อยู่แบบนั้น ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนความทรมานที่เผชิญอยู่จะสิ้นสุดลงเสียที เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ สุนีย์ลาบก้อยขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ